สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม สวัสดีตอนบ่ายนะครับ ตันนะครับ โอ้ลุงมานะครับ ลุงก็เดินดูข้าวนะครับ โอ้ข้าวสวยนะครับลุง
อืม
กอขอใช่ไหมครับ
งามเท่าไหร่ ใช่หอมภูพาน ก็ขอ ก็ขอขอ ข้าวหอมภูพาน
โอ้ผู้ใดมาเปิดเพลงเนาะมาเนี่ย เพลงฝรั่งพร้อมครับ
ต้องประเภทแบบนั้นน่ะ ย้อมผ้าน่ะ ย้อมผ้าน่ะแอน ย้อมผ้าน่ะ น้องจิโก้เคาะ
ผมก็เสียงดังเลยลืม
น้องจิโก้เคาะเสียงดัง
เออน่าจะได้อยู่ ได้อยู่เพราะรวมมันเก่าแล้วน่าจะได้สามสาม
ได้แปดนาทีมั้ง
เชื่อตั้งนานยังไม่เสร็จอีกเหรอ
เจ้าปัดหน้ามาตีหัวหน้า
เชื่อตั้งนานยังไม่เสร็จ
อาชิต ต่อระเบียงออกไป
ต่อแค่นี้กันแค่เดียว
ระเบียงใหม่ เป็นทางยางไป แจ็คสิยางไปยังดิ ห้องนี่รายการนี่เลี่ยมสูบยา เลี่ยมไล่สดก็ได้
อืมพี่โกพี่ว่ายังยัง ยังยัง เออเดี๋ยวจะได้เอาตัวนั้นมารวมด้วย เดี๋ยวผสมที
โอ้ช่างในนะครับผม สุดยอดมากเลย
ทะลุอ่ะ
ทีละน้อยหน่อย
ความสามารถของนายโพธิ
โอ้ปิดรูได้แล้วเดี๋ยว
เฮียเรียกเด้อ
ครับผม
ไปแล้วนะ
ไปแล้วเหรอ
ใช่ถ้าไม่มาแย่งฉันจะไปตามเมียบอก
มายืมเลยพี่นาย
ฮะ
เงินมายืมเลย
ไปรับแม่จะใส่ไปไหน
เป็นตาสาวเทียนไงเป็นตาแม่คอย
ใช่นั่นจะจะใส่
ฝั่งนี้ก็จิโก้นะครับกับพี่แอนก็ชงชงปูน
ดึงตัวนั้น
ออกไม่ได้ด้วยเนี่ย
เอาออกไปแล้วนี่ ล้างคู่มันสะอาดแล้วก็เอาตักน้ำมาบ้านน้ำข้างนั้นเหรอ
ล้างท้องแป๊บนึงเด้อกำลังผสมอยู่
ร้อยเจ็ดสิบ
เมตรเจ็ดสิบ
ตัดมาเลย
เก้า เก้านะ แล้วก็
จ้าผมขอลวดเชื่อมหน่อย
เอามา
เอามาทั้งกล่องก็ได้ครับ
เอาแค่เท่าไหร่
สี่สิบ สี่สิบห้า
สี่สิบหกเส้น เจ็ดเส้นครับ เมตรเจ็ดสิบกับสี่สิบเจ็ดเส้น ผมยานเบียร์
หนึ่งเมตรเจ็ดสิบเนาะ เจ็ดสิบก็อย่างนั้นสี่สิบเจ็ด เจ็ด เจ็ดนาทีนึงตัวมันรู้
เดี๋ยว เอาคู่ตั้งหน้าไปสร้างกัน กัปตันอาทิตย์ได้ไหม
ตอนนี้กัปตันกำลังเชื่อมอยู่ เอฟ ซี ประตูบังนิดหน่อย
ประตูบังนิดหน่อย เดี๋ยวเอามาเปลี่ยนให้ไหม
ไม่บางทีเขาทำเป็นในนั้นไงเชื่อม พื้นสอง
มีลวดไหม
ฮะ ลวดเหรอ
เอาเชือกมัดไว้ มัดประตูไว้แน่มันดึงเงบดึงเงบน่ะ
ดึงครับดึงครับ
อืมมันลำบากกับการทำงาน
เล็กตัวนี้ป่ะ
เอาเล็กตัวนั้นเหรอครับ
วางขาบาทนี่นะครับ
เมตรเจ็ดสิบสองท่อนน่ะเก้าวัดดูนี้ได้ได้เปล่า ไอ้นั่นวัดให้วัดให้เก้าหน่อยเมตรเจ็ดสิบสองท่อนได้ไหม อ่าพันเจ็ด
สามพัน สี่
ได้ป่ะ
สามพันสี่ได้ไหมครับถ้าดึงมาสองท่อน
พี่แอนพี่แอนมาเอาแรงไว้เนาะพี่แอนเนาะ พี่แอนมาเอาแรงเนาะ
เอาแรง
พี่แอนรู้จักเอาแรงไหม เอาแรงก็หมายถึงเหมือนเราไป ไปเกี่ยวข้าวเนี้ย
สองเส้น
พี่แอนก็มาเอาแรงหนูก่อนแล้วหนูก็จะไปตอบแรงพี่แอนทีหลัง
แล้วก็สี่สิบเจ็ดท่อนหนึ่ง สี่ร้อยเจ็ดสิบท่อนหนึ่ง
แลกแลกแลกแรงกัน
แลก
เปลี่ยนแรงกัน
อ๋อเข้าใจ
แลกแลกแรงกัน
เออ
ส่วนพ่อมาต่อยนะก็จะ
ภาษาอังกฤษผมมีสิ
จะไปขอแรงนะคะ จะไปเอาแรงเพื่อนๆไว้ก่อนเนาะเดี๋ยวจะให้เพื่อนเพื่อนมาตอบแรงทีหลังนะคะ
คือพอพอเพื่อนๆเสร็จแล้วเพื่อนๆเขาก็ไปแหละ
พอกระจูดไฟเผาถิ่มมันเหมือด
นี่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 
เนาะ
บาดกระป้าย
เอาเว้าแล้วก็ป้ายพี่น้อง
แต่เอ็มเจอยังแต่เอ็มได้กับเขายัง
ยัง
นายโพธิได้แล้วนะ
ยังยัง
เริ่มเริ่มเพิ่มขึ้นทีละลายทีละลายนะ
อ๋ออันนั้นเหรอ ไม่อยากได้ไม่อยากได้
เริ่มเริ่มทีละลายทีละลายนะ
แล้วตอนนี้เปิดไม่ได้เหรอแอด
ใช่ครับยังไม่ได้
ไม่ได้เลยใช่ไหม
อาชีพถือผู้แรกบ่ได้ค่านะ
พี่โก
เอ้ยโก
พี่โก บ่าวนุ แล้วก็ไอ้ เก้า แล้วก็ผมนี่แหละ
YouTube คงสุ่มเลยเนาะ YouTube เขาคงสุ่มเอา
อืมอู้แต่สุ่มมันเยอะทำไมโดนเยอะจังเลย
แต่แล้วมัน มันต้องทั่วถึง อย่าว่าสุ่มเลยมันต้องทั่วถึง
แล้วโทรศัพท์ก็หล่นเฮียเฮียลงหน้า โทรศัพท์เจ้า
นี่ผู้ใดไปไล่งานมาวะ แต่ชิดไล่งานหมู่วะ
โดนแล้วบ่
ตรงไหนวะ
โดนโดนปิดยัง
ยัง
ยังบ่ เราจะเป็นคิวต่อไป
ไม่ติดเหรอ
ยัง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 
ก้าแล้วมันจะมันจะมาคืนไหม
มาคืนอยู่มัน
รอต้องรอ
ปรับปรุง
อืม
อ๋อก็ปรับปรุง
ตอนนี้ทยอยเป็นทีละช่องไปแล้ว ช่องใหญ่ก็เป็นแล้วถึงกับโพลงเฟสเก้าแสนผู้ติดตาม
คือช่องที่เขาจะปรับปรุงเนี่ยคือแบบว่าต่อไปก็คือ